สวัสดีค่ะ วิดีโอในวันนี้ติ๊กจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่อดีตหลายปีที่ผ่านมาได้เคยเผชิญกับภาวะซึมเศร้า ชีวิตจิตใจดำดิ่งสุดๆ จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแล้ว แล้วติ๊กก็มาค้นพบ วิธีนะคะที่ช่วยยกระดับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก ให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แล้วก็พร้อมที่จะสู้ชีวิตต่อไปได้ ก็คือการเกษตรค่ะ มันจึงเป็นที่มานะคะว่าทำไมติ๊กเป็นสัตวแพทย์รับราชการ ถึงได้สนใจแล้วก็มีความรักความผูกพันกับการทำการเกษตรมากๆเลย จนเกิดมาเป็นช่อง YouTube ช่องนี้ค่ะ สิ่งที่ติ๊กจะเล่าค่ะ แล้วก็แชร์ต่อไปนี้นะคะ เป็นความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ ที่ติ๊กไม่ได้มีจุดประสงค์ในการชี้แนะ ชี้นำหรือว่าจะให้ทำตามนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ติ๊กก็เคยไปหาจิตแพทย์อยู่ค่ะ แล้วก็ได้รับยามานะคะ ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าเซโรโทนินนะคะ ซึ่งทางการแพทย์เขาค้นพบมาค่ะว่าคนที่มีภาวะซึมเศร้าอะค่ะ ก็จะมีสารชนิดนี้น้อย ดังนั้นค่ะ ก็เลยได้ยาตัวนี้มาโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วติ๊กก็กินยาไปแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะคะ แล้วติ๊กก็ทนไม่ได้กับความรู้สึกปวดหัว คลื่นไส้ แล้วก็วิงเวียนนะคะ เป็นอยู่ครึ่งค่อนวันนะคะ เป็นอย่างนี้เสมอเลย แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้การนอนหลับของติ๊กดีขึ้นค่ะ ติ๊กก็เลยไปศึกษาหาหนังสืออ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยค้นพบว่า นอกจากการใช้ยานะคะ ซึ่งเป็นทางลัด เรายังมีวิธีธรรมชาติค่ะในการเพิ่มระดับสารเซโรโทนินนะคะ ได้ค่ะ ก็คือการออกกำลังกาย ในช่วงแรกๆอะที่ติ๊กป่วยอยู่อะค่ะ ติ๊กก็พยายามที่จะกระตุ้นตัวเองนะคะ ให้เดินออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอค่ะ วันละครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงนะคะ เช้าๆก่อนที่จะไปทำงานค่ะ เพราะว่าการเพิ่มกิจกรรมทางร่างกายค่ะ มันช่วยยกระดับอารมณ์ของเราได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเสมอเลยนะคะ เวลาที่เราคิดมากค่ะ ความคิดค่ะ ด้านลบมันจะผุดขึ้นมาค่ะ ผุดขึ้นมาตลอดเลยค่ะ แล้วมันก็จะ เป็นความคิดที่ลบขึ้น ลบขึ้น ลบขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ มันเหมือนเป็นวงจรนะคะ ที่ความคิดมันก็จะเกิดขึ้น แล้วมันก็ดำดิ่งลึกลงไป ดำลงไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นค่ะ ติ๊กก็รู้ตัวว่าติ๊กจะต้องตัดวงจรนี้ค่ะ ติ๊กก็เลยไปทำสวนนะคะ ไปขุดหญ้า ไปถอนหญ้าค่ะ ก็พยายามที่จะ เบี่ยงความสนใจของตัวเองออกไปค่ะ จากความคิดตรงนั้นค่ะ แล้วก็จะพยายามไม่นอนบนเตียงนะคะ เพราะว่าการอยู่นิ่งๆค่ะ แล้วเราก็นอนเนี่ย มันทำให้อารมณ์เราอ่ะมันยิ่งดำดิ่งลงไปค่ะ ในช่วงแรกที่ติ๊กคิดมากนะคะ ความคิดในด้านลบมันจะผุดขึ้นมาบ่อยมากเลยค่ะ ดังนั้นน่ะติ๊กก็รู้เลยค่ะว่าติ๊กต้องมีสตินะคะ ในการเฝ้าระวังความคิดลบเนี่ย ไม่ให้มันต่อยอดค่ะ มันผุดขึ้นมาเนี่ยเรารู้แล้ว พอเรารู้ปุ๊บ พลังของมันค่ะ ที่เป็นด้านลบอ่ะมันก็จะ ค่อยๆหายตัวไปค่ะ แต่มันก็จะมาอีกนะคะ ทีเนี้ยเราก็ต้องมีสติค่ะ คอยเฝ้าระวังความคิดอยู่ตลอด ไม่ให้มันต่อยอดเป็นวงจรด้านลบนะคะ ที่มันจะดำดิ่งไปทำให้เรากลับตัวขึ้นมาลำบากค่ะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญมากเลยค่ะ นอกจากการเฝ้าระวังความคิดลบนะคะ ไม่ให้มันดำดิ่งลึกลงไปค่ะ ก็คือการพยายามพูดกับตัวเองนะคะ ในสิ่งดีๆค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาบางทีเราก็ไม่ได้มีสตินึกขึ้นมาหรอกนะคะ ว่าบางทีเรา วิจารณ์ตัวเองในทางเลวร้ายค่ะ นอกเหนือจากที่คนอื่นเขาจะว่าเราแล้วนะคะ เราก็ยังซ้ำเติมตัวเราอีก ติ๊กก็เลยจะหยุดตรงนั้นค่ะ จะพยายามที่จะบอกกับตัวเองในสิ่งดีๆค่ะ ว่าฉันรักเธอนะ เธอมีคุณค่านะ อะไรแบบนี้ค่ะ เราพยายามป้อนสิ่งดีๆให้กับ หัวใจเรานะคะ เราจะไปรอให้คนอื่นชมเราอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ เราต้องยอมรับตัวเราให้ได้ก่อน เวลาที่ติ๊กทุกข์ใจแล้วก็ไม่สบายใจนะคะ ติ๊กก็จะดึงตัวเองค่ะ ออกมาจากเหตุการณ์ หรือว่าผู้คนที่อยู่ตรงนั้นค่ะ ที่ทำให้ติ๊กรู้สึกไม่ดีนะคะ ติ๊กก็จะออกมาเลยค่ะ มาหาต้นไม้ มาหาสวนนะคะ แล้วก็จะมาชื่นชมค่ะ ความสำเร็จนะคะ เล็กๆน้อยๆที่เราได้ทำไว้กับสวนนะคะ แค่ดอกไม้มันบานนะคะ เราเข้าไปดม แล้วก็ไปชื่นชม ชมตัวเราอะค่ะ เราก็รู้สึกดีแล้วค่ะ ทุกครั้งที่ติ๊กคิดมากนะคะ ติ๊กก็จะไปแล้วค่ะ ไปขุดดินค่ะ ไปทำสวน ไปโกยใบไม้ ไปตอนกิ่งต้นไม้ ไปเพาะเมล็ดพืช งานในสวนนะคะ เป็นงานที่ทำไม่มีวันจบเลยค่ะ เป็นงานที่ยุ่งมากๆเลยนะคะ ไม่มีเวลามาคิดมากมาซึมเศร้าเลยค่ะ เพราะว่าเราให้ความสนใจอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ เรามีสติอยู่ตลอดเวลาเลย งานสวนที่ติ๊กทำเป็นประจำนะคะ ก็นอกจากงานถอนหญ้า งานสุมใบไม้โคนต้นไม้ ใส่ขี้วัวขี้แพะนะคะ ให้เป็นปุ๋ยแล้วก็ยังมีงานขยายพันธุ์ต้นไม้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็คือสับปะรดพันธุ์เหลืองสามระยอดที่ติ๊กเพิ่งซื้อมาเมื่อวานค่ะ ติ๊กเห็นอะไรมันก็เป็นความมั่งคั่งไปหมดนะคะ อย่างจุกเนี่ย ติ๊กก็พยายามที่จะปอกโคนมันค่ะ เพื่อจะเอาไปขยายพันธุ์กลายเป็นต้นสับปะรดต้นใหม่นะคะ ก็ถึงว่าเราไม่มีพื้นที่พอที่จะปลูกนะคะ เราก็เอาไปแบ่งปันให้คนอื่นค่ะ ให้เขาได้มีความชื่นใจนะคะ เราก็สุขใจตามมาค่ะ เราก็มีความสุขนะคะ อย่างน้อยเราก็ได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นนะคะ ให้เรารู้สึกว่าตัวเรามีคุณค่า ตัวเปลือกสับปะรดนะติ๊กก็ไม่ทิ้งค่ะ ติ๊กก็จะเอาไปทำปุ๋ยนะคะ บางทีก็เอาไปหมักดิน บางทีก็เอาไปใส่โคนต้นไม้ค่ะ แค่ติ๊กได้เห็นต้นไม้นะคะ ที่ติ๊กเพาะจากเมล็ด เขาโผล่พ้นดิน เขางอกขึ้นมาเห็นเป็นใบเลี้ยงนะคะ แค่นี้ติ๊กก็สุขใจแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเราก็ได้ทำสำเร็จไปขั้นตอนหนึ่งแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นก้าวเล็กๆนะคะ เราต้องฝึกสมองของเราให้มองหาแต่ด้านดีๆ ให้เฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วเราก็จะมองหามองเห็นแต่สิ่งดีๆ สิ่งในด้านบวกทั้งนั้นเลยค่ะ ติ๊กได้เฝ้าดูนะคะ ต้นไม้เริ่มจากเมล็ด เขามีใบเลี้ยงขึ้นมา มีใบแท้ขึ้นมา สองใบ สามใบ จนเริ่มมีดอก เริ่มติดผล แค่นี้ค่ะ ติ๊กก็ชื่นใจยังบอกไม่ถูกแล้วค่ะ มันเป็นความสงบเยือกเย็นในใจนะคะ แค่เห็นยอดต้นกุหลาบเขาแตกใหม่ เราก็เฉลิมฉลองได้แล้วค่ะ ต้นมะนาวนี่ก็เหมือนกันนะคะ จะตัดกิ่งทิ้งก็เสียดาย ก็เลยมาชำไว้ค่ะ กลายเป็นว่ามีหลายต้นนะคะ ก็แจกเข้าไปค่ะ ก็สุขใจเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ทับทิมก็เพาะจากเมล็ดนะคะ ซื้อผลมาจากห้าง พันธุ์อะไรไม่รู้ลูกดำๆใหญ่ๆค่ะ ก็ได้ต้นมาเพียบเลย โอ้โห มันสุขใจจริงๆ บางทีถ้าเราจะรอเฉลิมฉลองความสำเร็จเฉพาะสิ่งใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เราก็อาจจะหมดแรงแล้วก็หมดกำลังใจค่ะ ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะไปถึงจุดนั้นนะคะ ดังนั้นค่ะ ติ๊กก็ฝึกสมองตัวเองตลอดเลย ให้มองหาแล้วก็ชื่นชมกับสิ่งเล็กๆที่มันเกิดขึ้นค่ะ นอกจากสวนหน้าบ้านนะคะ ติ๊กก็ยังมีสวนอีกนะคะ ขนาดสองงานค่ะ เพราะว่ายังยุ่งไม่พอนะคะ บางทีก็ยังแอบคิดมากอยู่บ้างค่ะ ก็เลยต้องหากิจกรรมทำเพิ่มนะคะ ไปปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้ใหญ่เพิ่มค่ะ แล้วก็มีแผนพัฒนาดินนะคะ จากตรงนี้ค่ะ ที่เป็นดินถมนะคะ เป็นดินที่ไม่มีสารอาหาร ดูไปก็แห้งแล้งค่ะ ก็เริ่มไปพัฒนานะคะ ด้วยการไปขนเศษใบไม้ เศษฟาง เศษขี้วัวค่ะ มาพัฒนาไปทีละจุดนะคะ เริ่มจากจุดเล็กๆ รอบโคนต้นไม้ก่อนค่ะ ธรรมชาติของสมองและของจิตใจ มันคอยแต่จะคิดลบ จะคอยให้เราตกต่ำอยู่เรื่อย เราต้องมีสตินะคะ คอยจับความคิดลบให้ทันค่ะ แล้วก็หยุดมันให้อยู่ ที่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ